สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง อืม เมื่อคืนฝนตกมา ให้เขา ซืนเนี่ย มีน้ำอ้อเจาะนี่แหละ ตกแห้งเติบอยู่เด้พี่น้อง ตกแห้งเติบอยู่ครับผม ตอนเช้าๆอากาศบริสุทธิ์มากเลย หน้าบ้าน ให้ยาเฮาซืนพร้อม หน้าบ้าน โอ้ หม้องกลางมีน้ำบ่ เออมีน้ำ แสดงว่าตกแห้งพี่น้อง มันสาด เออยา หญ้าเริ่มติดดินแล้ว สวัสดีตอนเช้าทุกคน ไปพาเขาไปเมืองในบ้าน ตื่นแล้วบ่ ตื่นแล้วบ่แม่ พากันมานอนข้างนอกพี่น้อง บ่ได้นอนในห้อง พากันนอนใต้หิ้งพระนี่ล่ะ เบิ่งพัดลม เดี๋ยวหน่อยสิตื่นแต่เช้าเพราะว่าต้องไป เอา ส้มไข่ปลาล็อตต่อไปวันจันทร์เด้อพี่น้องเดี๋ยวแพรว่าเดี๋ยวเอาส้มไข่ปลามาก่อน ล็อตต่อไปวันวันจันทร์ มื้อนี้วันศุกร์แม่นบ่แม่
จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง
อืมหน้าก็บ่ล้างบ่สวย <laughs> ตื่นตื่นพี่น้อง นี่นี่บ่ทันตื่น เอ้ยนอน สนอนกวงคัก แต่ไหนยังบ่ทันไปขนของ ยังบ่ทันไปขน เตียงที่นอนมาเลย ยังไม่ได้ขนเตียงขนที่นอนมาเลย ก็บ่มีหยัง บ่ทันมีเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์ดอกพี่น้อง
บ่ทันมีหยังจักอย่าง
บ่ทันมีหยังจักอย่าง มีแค่ตู้ เดี๋ยวสิไปเอาตู้อีกใบหนึ่งอยู่บ้าน เอามาไว้ห้อง พวกตู้โชว์เดี๋ยว มีเงินจั่งสิเก็บจั่งสิกำจั่งสิซื้อ จั่งสิซื้อใส่แต่ละอย่าง อืม นี่น้อยนอน พัดลมหลายตัวเนี่ยพี่น้อง อืม มื้ออื่น วันพระเดี๋ยวมื้อแลงจั่ง มื้อแลงบ่วันพระ
แม่น มื้อนี้ล่ะ
ก็รอก็บอกจอดรถ ลูกสาวข่อยนอนบ่ทันตื่นเด้อพี่น้อง นอนกับน้องน้อย ปูปูที่นอนให้ก็บ่นอน นี่นี่ดิ้นสามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบห้าองศาพุ่นล่ะ อืม หัวตีนหัวเป็นเข็มนาฬิกาเลยครับผม หมุนติ้วติ้วอยู่ ตอนที่แรกตาหน่อยนอนนี่บ่ไหวก็เลยไปนอนแอบข้าง อืม ไปนอนติดกำแพงพู้น นอนฝั่งนี้บ่ไหว ถีบ พวกคนนี้ส่งของหลายอยู่บ่ครับ
หลายจ้ะ
ส้มไข่ปลา ปลาร้าสับ เออออเดอร์ไปดิ ออเดอร์เอ่อ ส้มไข่ปลา ส้มไข่ปลาเป็นวันจันทร์อีกเที่ยหนึ่งนะพี่น้องมื้อนี้ตัดล็อตไปแล้วอืม ส้มไข่ปลา ผู้ใดอยากได้ส้มไข่ปลาแซ่บๆ อืมออเดอร์มัน บ่แม่นน้อยๆเด้เต็มมืออยู่นี่ ผู้ใดอยากได้ส้มไข่ปลาแซ่บๆอะสั่งเข้ามาได้ครับผมแต่ว่าต้องมันต้องเป็นล็อตเป็นมื้อ เพราะว่าตาหน่อยสิรวบรวมให้เอ่อหลายๆจั่งให้ย่าคั้นให้ อืม ถ้าไปสั่งเอ่อถ้าไปให้เลาคั้นให้กระปุกสองกระปุกมันก็บ่คุ้ม <laughs> เนาะ ก็ต้อง
จ้า
หลายๆ อืม รวมรวมให้หลายๆเราจั่ง เฮ็ดเที่ยเดียว ก็สิวันจันทร์ ออเดอร์วันจันทร์ออเดอร์วันพุธ วันแล้วก็วันศุกร์
เว้นมื้อแหมเนาะ
อืมแล้วก็วันจันทร์ อืมก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ฮะ ก็บรรยากาศตอนเช้าๆโอ้ก็ปิดไฟแล้วบ่ ปิดไฟหน้าบ้านแล้วบ่ อืมปิดแล้ว อืม ปิดหน้าบ้านไว้ โอเคพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตาม เดี๋ยวตาหน่อยไป เอา ส้มไข่ปลาบ้านย่าก่อน เพิ่นคั้นแล้วแล้วล่ะปานนี้ แปลว่า โทรไปบอกแต่เมื่อคืนแล้ว ไปก่อนครับสวัสดีครับพี่น้อง ว่างั้น